วันนี้เราพาทุกคนมาดูฟาร์มหมูแบบครบวงจรนะคะ อันดับแรกเห็นน้องหมูเยอะๆแบบนี้ ก็จะเป็นอาหารของบริษัทนะคะ แล้วก็เหลือก็จะขายลูกหมูเพื่อเพาะพันธุ์ จากนั้นมูลสุกรที่ได้นะคะ ก็จะไปทำเป็นแก๊สหุ่งต้ม แก๊สแล้วก็น้ำมันนะคะ น้ำมันแล้วก็ผลิตไฟฟ้าด้วย จากนั้นเมื่อผลิตไฟฟ้าเสร็จแล้ว เขาก็จะเครื่องผลิตแก๊สแล้วก็เครื่องผลิตไฟฟ้า เขาก็จะแบ่งแยกน้ำดีและน้ำเสีย แล้วก็มูลสุกร มูลสุกรที่เหลือจากการทำไฟฟ้านะคะ เราก็จะเอามาทำเป็นปุ๋ยเพื่อปลูกเมล็ดกาแฟ เพาะปลูกถั่วซอยบีนต่างๆ จากนั้นก็จะมีส่วนที่เป็นน้ำ น้ำที่กลั่นออกมาจากแก๊สเรียบร้อยแล้ว เขาจะเอามารียูสอีกครั้งหนึ่ง เอามาล้างชาม แล้วก็ทำความสะอาดจุดต่างๆนะคะ เพื่อที่จะประหยัดงบ แล้วก็ใช้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์แบบครบวงจรจริงๆ มูลสุกรเราก็จะเอามาเพาะปลูกผสมกับเปลือกถั่วเปลือกกาแฟเพื่อทำเป็นปุ๋ยต่อๆไปนะคะ อันนี้คือฟาร์มตัวอย่างที่แบบว่าดีงามมาก ประหยัดทุกตารางเมตร แล้วก็ make money ทุกตารางเมตรด้วยนะคะ